สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 บริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดในยุทธจักร เป็นหนึ่งในยุทธภพ กับความสามารถ เก่งกาจ คาดไม่ถึง ของคนระดับ กระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราส้มหมวยปอเปียะและตุยคมสันทุกเที่ยงคืนวันจันทร์
กับความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึงในรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่ง
คารวะค่ะตัวเฮีย
คารวะส้มหมวย
ค่ะ คารวะค่ะคุณผู้ชม
ครับผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ
วันนี้รายการกระบี่มือหนึ่งของเรานะครับขอเปิดรายการด้วยรอยยิ้มและความสุขความสดชื่นครับยิ้มเร็วเปียะ
ค่ะค่ะไม่รู้ว่ามันดึกไปหรือเปล่าคะตัวเฮียทำไมเริ่มต้นแปลกๆมายิ้มมาเยิ้มอะไรอะคะ
แปลกยังไงนี่ตัวเฮียเตรียมรอยยิ้มมาจากบ้านเลยนะเพราะว่าคุณผู้ชมลองนึกดูดีๆนะครับเวลานี่มันผ่านไปเร็วเห็นไหมนี่ก็จะสิ้นเดือนกันยาใช่ไหมอีก 2-3 วันเข้าตุลาปุ๊บแป๊บแป๊บสิ้นปีแป๊บแป๊บปีใหม่เห็นไหม
อ๋อ ค่ะ เออไวนะไว
เห็นไหม ผ่านไปไวไหม
เวลาเนี่ยผ่านไปไวจริงๆค่ะแต่เวลากับรอยยิ้มมันเข้ากันยังไงคะมันเกี่ยวกันไหม
อ้าวก็เพราะเวลามันผ่านไปไวไงครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะต้องเผชิญทั้งความสุขความทุกข์ใช่ไหม
อืม
ทีนี้เนี่ยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปยังไงจะเผชิญกับความสุขหรือความทุกข์ยังไงเนี่ยก็ขอให้เราเนี่ยยิ้มรับทั้งสุขและทุกข์ไงครับ
อ๋อ
มายิ้มเร็วงั้นยิ้มพร้อมกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยิ้มหวานอีกหวานอีกปากอะปากให้มันเฉยอหน่อยดิเผยอมันต้องหวานหวานตาเชื่อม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 คิ้วว่ายกหน่อยยกหน่อยคอเอียงนิดนึงเอียงนิดนึงหวาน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 ไง
ไอ้ตัวเฮีย น้องก็เคิมไปได้เนาะโอ้น้องไม่ใช่ตัวตลกนะคะแกล้งน้องเหรอ
เอา แหมก็เห็นดึกแล้วไงก็เลยอยากสร้างความหฤหรรษ์ให้คุณผู้ชมไงได้หนุกหนานหนุกหนานเฮฮา
แหมแต่หน้าอย่างน้องอ่ะกลัวว่าจะสร้างความหฤหันไม่พอสิคะแต่ว่าคนที่จะมาสร้างความหฤหันทั้ง3เรื่อง3รสเขารอเราอยู่แล้วค่ะ
ไปชมตัวอย่างกันเลย
กระบี่มือหนึ่งค่ำคืนนี้พบกับที่สุดของความครบเครื่องเรื่องการเล่นกับไฟ ทั้งควงทั้งพ่นและวาดภาพด้วยไฟ ช่างซ่อมอิเล็กโทรนในดวงใจกับเคล็ดวิชาชุบชีวิตและตั้งเสียงขั้นเทพ ปรมาจารย์จากเรือนไทยสวนถาดโดยเศษวัสดุเหลือใช้จนใครเห็นก็ต้องอึ้ง
โอ้
โอ้ ตัวเยี่ยสุดยอดอะครบเรื่องเลยทั้ง3เรื่อง3รสน่ะ
อ่ะเปียะอยากดูเรื่องไหนใน3เรื่องนี้ก่อนเลือกมาเลยเดี๋ยวให้ดูเลย
อุ้ยมันสุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอินเดียแดงโชว์ไฟก็เร้าใจใช่ไหม
ใช่
ช่างซ่อมอิเล็กโทรนก็ระดับตำนานน่ะแล้วเรือนไทยสวนถาดก็น่าดูน่าดู
ถูกต้อง
เอางี้ละกันหนูขอไม่ดูสักเรื่องเลยเรื่องไม่ถูก
ไม่ได้เปียะต้องเลือกมาเรื่องหนึ่งจะไม่ดูไม่ได้
โอ้โห
ไม่ดูได้ไงเรื่องมาแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวเราคิดก่อน เลือกไม่ได้อยู่ดีอ่ะเอางี้เอาดู3จอทีวี3เครื่องมาพร้อมกันเลย
ถ้าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับชอบเรื่องไหนหรือว่าถูกใจเรื่องไหนนะครับส่งข้อความของคุณนะครับเข้ามาพูดคุยกับพวกเราสิครับ
วิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะส่งข้อความมาที่เบอร์ 4777111 ข้อความละ6 บาท
และถ้าคุณผู้ชมนะครับไปพบเห็นจอมยุทธที่เก่งกาจมากความสามารถนะครับแนะนำจอมยุทธเข้ามาที่รายการของเราครับไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือว่าทาง Facebook นะครับ www.facebook.com/krabitv7 ครับ
หากจอมยุทธที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศผู้แนะนำก็รับไปเลยค่ะอังเปามูลค่า 3,000 บาท
ท่านผู้ชมครับดึกๆแบบนี้เนี่ยนะครับเรามากระตุกต่อมความมันนะฮะด้วยความสนุกสนานตื่นเต้นแบบเร่าร้อนกันดีกว่านะ เปียยังจำทีมคาวบอยพรีเมียมโชว์ที่มารายการเราได้ไหมที่มาควงปืนฟาดแส้เหวี่ยงบงบาดอะคุ้นๆมาคุ้นๆมา
จำได้ไม่เคยลืมเลือนค่ะจำติดตาเลยนะคะคือมาใน2ตอนในแบบคาวบอยโชว์มาแบบเท่สุดๆอะอลังการมากๆ
และคืนวันนี้พวกเขากลับมาอีกแล้วครับแต่ว่าไม่ได้มาในแบบคาวบอยครับคราวนี้มาในแบบอินเดียนแดงครับ
คาวบอยก็เท่อะอินเดียแดงก็ยังไหวอะอะไรจะ perfect อย่างนี้คะ
และต้องประกาศเลยนะครับว่าโชว์ที่กำลังจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
หูอะไรจะขนาดนั้นคะ
นับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะครับขอเชิญคุณผู้ชมพบกับทีมที่เล่นกับไฟได้อย่างครบเครื่องที่สุดครับโดยเฉพาะการวาดภาพด้วยไฟครับทั้งอมทั้งพ่นและสะบัดด้ามขี้เถ้าให้กลายเป็นภาพขึ้นมาได้พูดแล้วเหมือนโม้นะเพราะฉะนั้นไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า
ช่วงกระบี่ท้าชิง
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมกับการแสดงโชว์ของพวกเขาเหล่านี้วันนี้พวกเขากลับมาอีกครั้งกับรูปแบบโชว์ที่เปลี่ยนไป ขอบอกเลยนะครับว่าในครั้งนี้ทุกๆท่านจะได้สัมผัสกับความร้อนแรงของเปลวไฟที่ลุกโชนและจะทึ่งในจิตวิญญาณแห่งการแสดงในสไตล์อินเดียแดงพวกเขาคือ The Cowboys Premium Show กลับมาที่เขาใหญ่คาวบอยซิตี้รีสอร์ทสถานที่นัดพบ The Cowboy Premium Show คือการรวมตัวของผู้กล้าที่ชื่นชอบในการแสดงด้วยจุดเด่นในการแต่งกายอันเป็นเอกลักษณ์ คาวบอยก็จัดได้อินเดียแดงก็มาเต็มและหากจะพูดถึงฝีมืออันนี้รับรองว่าไม่เป็นสองรองใคร ไม่ว่าจะควงสารพัดอาวุธ โชว์ความแม่นยำฟาดแส้ก็ยังกับจัดวาง หรือจะจัดให้ Amazing บ่วงบาทมหัศจรรย์ก็สบม.ไม่มีปัญหา และจะเร่าร้อนยิ่งขึ้น เพราะค่ำคืนนี้พวกเขาขอเพิ่มอัตราความเข้มข้นมากกว่าเดิม ด้วยคำสั้นๆ ง่ายๆ แต่มีความหมายคำนี้ ไฟ
สำหรับในเรื่องของการโชว์ไฟสำหรับคาวบอยพรีเมียมนะครับการโชว์ไฟของเราเนี่ยเราก็จะมุ่งไปถึงเรื่องราวของอินเดียนแดงซึ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นเขาจะไม่เรียกว่าอินเดียนแดงนะครับเขาจะเรียกว่า Native American Native นะครับ Native ซึ่งหมายถึงคนพื้นเมืองนะครับเนื่องจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั้นคริสโตเฟอร์โคลัมบัสมาพบดินแดนอเมริกาก็เข้าใจว่าเป็นประเทศอินเดียก็เลยไปเรียกคนพื้นเมืองว่าอินเดียนนะครับเป็นคนอินเดียนฉะนั้นแต่เขาไม่ยอมรับคำนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพสำหรับอินเดียนแดงนะครับฉะนั้นคำว่าอินเดียนแดงนั้นก็จะใช้ไม่ได้สำหรับอินเดียนแดงจริงๆนะครับก็จะใช้คำว่า native ในส่วนของการเล่นไฟนั้น การเล่นไฟนั้นเป็น ธรรมเนียมของเขานะครับเวลาที่เขาจะออกรบหรือว่าออกไปล่าสัตว์ใหญ่เดินทางไกลๆก็จะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับไฟ ซึ่งพิธีกรรมนี้ก็จะทำแบบซ่อนเร้น คือไม่ให้คนขาวได้เห็นคนขาวนี่ก็หมายถึงกลุ่มคาวบอยนะครับก็บางเผ่าก็จะอยู่ใต้ดินบางเผ่าก็จะอยู่บนบกนะครับใต้ดินนี่คือขุดหลุมลงไปเป็นห้องและทำพิธีกรรมไฟข้างล่างฉะนั้นเรามักจะไม่เห็นพิธีกรรมไฟเนี่ยมาปรากฏในภาพยนตร์ คาวบอยต่างๆนะครับ
เริ่มที่โชว์แรกขอเชิญพบกับเจมส์กระบองไฟ นี่คือการโชว์ควงพลองเดี่ยวสไตล์อินเดียแดงพลองที่มีน้ำหนักราวๆ5 กิโลกรัมซึ่งถือว่าเป็นพลองที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก แต่คุณผู้ชมดูสิครับควงได้พลิ้วอย่างกับของเล่นเด็กเลยทีเดียวแหมนี่แค่เริ่มต้นนะครับเนี่ย พลองเดียวผ่านไปมาต่อที่พลองคู่กันบ้างครับ EQ The Stone โชว์นี้เน้นการควบคุมอย่างลื่นไหลพร้อมสะกดคนดูด้วยท่วงท่าที่แฝงไว้ซึ่งพลังแบบ unlimit แข็งแกร่งดังหินผาโอ้โห นี่แหละครับสมฉายาของเขาจริงๆ EQ The Stone ต่อด้วยความร้อนแรงมาที่ X Stuntman จัดหนัก อุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าโพย ดุดันแข็งแรงสง่างามและร้อนแรง ว้าวควงได้เร้าใจควบคุมได้อยู่หมัด นี่แหละครับการผสมผสานกันอย่างลงตัวของคนกับไฟแหมเขาคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆสุดยอด เพิ่มอัตราความร้อนแรงด้วย double บุชเช่หรือพู่กันคู่ อาจารย์เชากับท่วงท่าที่พร้อมสะกดทุกจิตวิญญาณพ่นไฟให้ใจมันสะท้านเร่งอัตราความร้อนแรงแบบจัดหนักไม่มียั้ง ดวงไฟเปลวเพลิง สยบไฟ โอ้ย เรียกว่าจัดได้ทุกรูปแบบเก่งจริงๆ โชว์เดี่ยวของแต่ละคนจบลงไปแล้วมาถึงโชว์ที่ทุกคนต้องรวมใจเป็นหนึ่งนี่คือการพ่นไฟต่อกันกลางอากาศ จะทำต่อกันได้มากน้อยเพียงใดเดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับ รวบรวมสมาธิเมื่อลมเริ่มสงบ เริ่มได้ โอ้โห ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้ เรามาชมภาพช้าๆชัดๆกันอีกทีครับ จากคนที่หนึ่งส่งต่อเปลวเพลิงมาสู่คนที่สอง สามและคนสุดท้าย ความยากก็คือทิศทางของลมในวันถ่ายทำที่ไม่แน่นอนซึ่งกว่าจะออกมาได้แบบนี้ขอบอกเลยครับว่าเป็นไปได้ยากมาก และจะยิ่งยากน่าทึ่งกว่านี้ในโชว์ที่ทุกคนรอคอยวาดภาพด้วยไฟ ฉากสุดท้ายของบทสรุปในค่ำคืนนี้นี่คือการวาดภาพด้วยเปลวเพลิง เริ่มร่ายรำ พ่นไฟ พร้อมลงเส้นด้วยความตั้งใจ ขอให้สายลมเป็นพยานผืนดินจงได้รับรู้ ทุกสรรพสิ่งที่เฝ้าคอยดู เพราะข้าคือจิตวิญญาณแห่งอินเดียแดงโอ้โห จะออกมาเป็นรูปอะไรเดี๋ยวรู้กันครับ เสร็จแล้วล่ะครับ นี่คือรูปของชาวพื้นเมืองอินเดียแดงเรียกได้ว่าเป็นการรวมศิลปะหลายแขนงเข้าไว้ด้วยกันอย่างมีชั้นเชิงขอบอกเลยนะครับว่าโชว์นี้งดงามจริงๆโอ้ สุดยอด
ส่วนตัวผมเองเนี่ย เป็นอาจารย์สอนหนังสือก็มีความสามารถทั้งดนตรีกีฬาศิลปะทุกๆแขนง ในส่วนของศิลปะนั้นในเรื่องของการวาดภาพเนี่ยผมเองก็ เคยสอนนักเรียนมาก็เยอะ วันนี้ก็เลยมามีมุมคิดว่าลองเอาไฟที่เราเล่นไฟเนี่ยพ่นไฟอมไฟกินไฟแล้วลองเอามันมาวาดเลย ผมก็เลยประยุกต์มาเป็นการวาดภาพด้วยไฟอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
จบกันไปแล้วล่ะครับกับการแสดงโชว์ไฟในรูปแบบต่างๆเราจะกลับมาพบกันใหม่ที่นี่เร็วๆนี้กับบทสรุปของความมันส่งท้ายความเร้าใจที่ทำให้คุณคาดไม่ถึงและต้องอึ้งอึ้งอึ้งแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ The Cowboys Premium Show
เป็นยังไงเห็นไหมคาวบอยพรีเมียมโชว์นี่ไงเก่งกาจสามารถชนิดที่คาดไม่ถึงตรงตามคอนเซปต์รายการเราเป๊ะเลย
คือมันสุดยอดอะทีแรกเนี่ยนะคะ ตอนครูชาวออกมาที่จะวาดภาพด้วยไฟโชว์เนี่ยน้อย imagine ไม่ออกเลยว่าจะออกมาในรูปแบบไหน แต่ปรากฏว่าออกมาแล้วโอ้โหน่าทึ่งสุดๆค่ะ
และต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆนะครับเพราะโชว์ที่เห็นเนี่ยนะครับครูเชาเนี่ยออกแบบเองคิดเองนะไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาครับ
อ๋อแล้วที่แว่วๆเนี่ยนะคะเขาบอกว่า Cowboy Premium Show เนี่ยเขาจะกลับมาอีกครั้ง แบบทุ่มทุนสร้างสุดๆ ถึงขนาดเผากองชุดเลยค่ะ
โอ้โห เพราะฉะนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับรอสักครู่ครับพวกเขาจะกลับมาอย่างแน่นอน
ช่างซ่อมอิเล็กโทรนในดวงใจกับเคล็ดวิชาชุบชีวิตและตั้งเสียงขั้นเทพช่วงต่อไป
กระบี่มือหนึ่ง